ถ่ายแม่งไอ้เหี้ย
อะไรเพื่อน
มึงไอ้นี่เว้ยมึงเอามึงมึงเอาเหล็กกับเออมันก็โดดตายไปมึงโดดตายไปมึงโดดตายไปเออนี่แหละทิกทิกโดดตายเชื่อกู
หยกคือตัวไหนอะทำไมไม่เห็นหยก
เรา
เกมนี้
คือตัวสีเ
เกมนี้
<laughs>
ขียวๆ
เริ่ม
เกมนี้เรา
จะบอ
เริ่ม
เป็นตัว
กว่ามันเขียวทุก
เกมแล้วนะพี่
ภาพ
ตัว
เริ่มเกมโดดตาย
สีเขียว
เออใครตกวะไอ้เหี้ย
เอ้า พี่ซีพี่ซีแต่ว่าพี่ซีไม่เหมาะพี่ซีกลับไปคุมเตียงเหมือนเดิมเถอะขอร้อง
เราชื่อโรมิโอ
พี่ซีไม่เหมาะไปคุมเตียงเหมือนเดิมเถอะ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่คุมเอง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 
มึงคิดดิไอ้เหี้ยตี้เราอ่ะตี้เราแม่งโคตรลูกผู้ชายอ่ะไอ้เหี้ยให้ผู้ชายกันเตียงให้ผู้หญิงไปบุกโอ้โหเหี้ย
อะไรวะ
perfect สัตว์
มันเป็นอย่างนั้นมาตั้งนานแล้ว
จริง
อ่ะไม่ใช่
มันเป็นกันตั้งนานแล้วนะ
ไม่ไงปกติจะมีกูไงแล้วก็ไอซีไอซีไอซีก็จะไปหาพงหาเพชรใช่ป่ะแล้วกูก็จะไปบุกกระจ๋าแล้วมึงก็จะกันบ้านไงปกติอ่ะ แต่ว่าทุกวันนี้คือมึงปล่อยจ๋าโซโล่แล้วไอ้เหี้ยกลายเป็นคิริโตะไปแล้วไอ้สัตว์ตอนเนี้ย
เออ
จ่าเก่งนะไงไอ้
ก็เก่งไง
พี่น้ำเงิน
เหี้ย
จ่ายเก่งไง
ไอ้เหี้ย
เก่งที่ไม่หายเลย
ไม่ใช่หรอก
เฮ้ยอะไรเนี่ยเราเนี่ย
อ้าว
ไอ้เหี้ย
อะไรกันนะ อย่าบอกนะพวกมึงไปทางเดียวกันนะนั่นกูว่าแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยฉลาดเรื่องอย่างเงี้ยฉลาดบอกไว้เลย
เราต่อก่อน
เครียดว่ะ
พี่เลีย
เครียดว่ะแม่งไอ้เหี้ย
โคตรเลย
เครียดว่ะ
ควรพูดคำนั้นนะ
พี่ซี
มึงดูดิตอนนี้ตอนตอนนี้จ๋ากลายเป็นคิริโตะไปแล้วอยู่คนเดียวตรงกลางแล้วไอ้เหี้ย
ทำตัว
ไอ้เหี้ย
ทำไมพี่ซีทำตัวแบบนี
กูว่ากูจะปวดเนี่ย
้ ทำไมอะพี่ซี
คนนึงก็ไม่มองคนนึงก็ตอบเพลินเจริญนะโยม
เอ้า
นี่กูอยากเล่นว่ะนี่กูเห็นบิ๊กเล่นแล้วกูอยากเล่นว่ะเดี๋ยวกูไปเอานี่ก่อน
น้ำเงินมาน้ำเงินมาน้ำเงินมา
ไหนไหน
ไหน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 
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ได้ซื้อบล็อกเลยลืม
ไอ้เหี้ยมึงตีแล้วไม่ไปไอ้สันดานไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
โอ้โห แล้วแกจะแรงเพื่อ
ไอ้สันดานไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
เหลืองมาเหลืองมาเหลืองมา
เจ็บไอ้เหี้ยไอ้สันดานไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
ว้าว
โอ้ไอ้เหี้ย
เหี้ยถ้า
แต่บ้าแต่บ้า
เพชรกูหายนะกูจะด่าพ่อด่าแม่แม่งเลย
เอ้ยน้ำเงินลงมาแล้วน้ำเงินลงมาแล้วคิวแล้วคิวแล้ว
ไอ้สัตว์ กูไม่มีแรงเล่นเลยไอ้เหี้ยไอ้สันดานไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
ทำไมไม่ได้คิวเลยอะ
เจ็บอ่ะ เธอเธอเธอลองด่าดิ
ไม่เราขอ
โอ้เธอ
ลองด่าไอ้ไอ้สันดานไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยดิ
เจ็บจี๊ด
คำว่าอะไรนะ
ไอ้สันดานไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
ไอ้สันดานไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
มันเป็น inner มันไม่มี inner มันด่าด่าไม่แรงหรอก
เธอลองใส่ inner ดิ
ไอ้เหี้ยมึงล่องหนทำเหี้ยอะไรสัตว์ตายแล้ว
ไอ้เหี้ยไอ้สันดานไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
ทุกคนอย่าพึ่ง อย่าสอนคำไม่ดีให้กับนัชชา
วอ
ไม่ได้สอนมันเป็น
อ๋อ
มันเป็นไปเองเว้ย
น้องเขาเรียนรู้ด้วยตัวเอง
ใช
อ๋อโอเค
่เขาเรียกว่า เด็กเด็กกำลังโต
มึงยังเรียนรู้ด้วยตัวเองเลยไม่มีใครสอนมึง
โถ
เขาว่าเด็กเด็กกำลังโตเออ
เฮ้ยจะสอนคำไม่ดีให้กับน้องได้ไหมวะขอร้อง
เอาเตียงไปคุมใหม่กัน
ใช่ไหม
โอ้โห
ทำไม
เมื่อก่อน
กา
มันคนดี
เราก็
พูด
ตาย
ไม่ใช่ย่อยๆนะเราอ่ะ
เนาะ กาพูดเนาะ
ก่อนเราก็ไม่ใช่ย่อยนะเราอ่ะ
ทำไมต้องเอากระจกสีเขียวๆล้อมไว้อะ
กันระเบิดครับ
กัน
มันทุบไม่ได้เหรอ
มัน ไม่ไม่ใช่ไม่
ไอ้เหี้ย
มันทุบได้แต่ว่า
ไม่ได้กัน
คือต่อไปแล้วก็ยังจะต่อจะเลยให้ถึง
ระเบิดมันจะระเบิดทะลุไม่ได้
ไม่ได้กันระเบิดนะ เอามันคือมันคือตัวส่ง
การยิง
เหลืองมา
เสียง
การยิงด้วยกันเองนี่แหละไอ้เหี้ย
เหลืองมาเหลืองมาเหลือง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 
โอ้โหมึงตีกูไกลยังไงแม่
ตาย มันคือ
ทำไมมึงต้องแช่งกูตลอดเลยใต้ใต้ใต้มึงแช่งกูหรือแช่งมันเนี่ย
กัน มันไม่มันกันระเบิดด้วยมันส่งเสียงด้วยตอนคนทุบอะ
เออ
สีเหลือง
หรือวะ
แล้วเงินลูกเหลืองอยู่ตัวหนึ่ง
เอาล่ะ
เราไปเสริม
ต่อไปการเฮียอะไรเดีย
เอ้ย
การ obsidian แม่งไหม
ห่วง
มันเดีย
เฮ้ย
เป็นไร
พอดี
เมฆ
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
เมื่อกี้
อย่างเงี้ย
ขอไปไหน
โอ้โห
อะไรคิริโตะเฮียอะไร
จ่าบุกเหลืองกับพี่ไหม
จ๋าจ๋าแม่งเบียวคิริโตะ
ฉันผิดไอ้อย่าง
เฮ้ยเตียงแม่งยังไม่แตกอะทักเตียงเลยอะมึงมึงไม่คิดจะตีกันเองเลยเหรอไอ้เหี้ย
นี่
เอ้ยต้องการอย่างนี้เหรอ
เหี้ย
ใครแม่งโยนของ
การอะไร
มันเปลืองไอ้เหี้ยกูไม่ชอบไอ้
ทิ้งวะ
เทอราคอตตา
มันก็คงมีไม่กี่คนหรอกจ๋ายกเว้นพี่อ่ะ
สี่แน่เลย <laughs> แต่ตอนนี้มันปกติมันไม่มีไง แต่ได้เป็นพี่ซีเพราะปกติพี่
อาจจะมี อาจจะอาจจะมีเห็นอาจจะมีคนเห็นพี่เป็นไอดอลอะ
อย่าเลยเรื่องเงี้ยอย่าทำ
ไอดอล
เรื่องดีๆไม่ทำหรอกต้องเร็วๆอ่ะทำกันจังเลย
ว้า
อันนี้ชมใช่ไหม
อะไรวะ
<laughs>
ที่เจ็บว่ะเหมือนกูโดนแทงอ่ะแทงกูเหอะ
พูดอย่างนี้เอามีดมาแทงกู
ป่วยไอสัตว์
ชม
ดีกว่า
เจ็บเนี่ย
เราร้อนตัวทำไม
อะไร อะไรสิ
เอ้า
อะไรสิ
เอ๊ะ เอ๊ะ
เอ๊ะ
เอ๊ะ
ว่ากูเปลี่ยนเนี่ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยสีเขียวสีเหลืองมีกรอบเพชรแล้ววะ เหี้ยโคตรเจ๋งโคตรเจ๋งโคตรเจ๋งแล้วกูจะ
แล้วไม่เรา
เสียงเฮียอะไร
ตกตาย
ไม่มีอ่ะ
แตกอ่ะ
ฮะ
กูครูเองนี่แหละ
ใจหมดนี้
ตกใจหมด
ครับครับผมพูดคำหยาบผมขอโทษครับ แต่พอดีมันหยุดไม่ได้ครับ
<laughs>
ไอ้เหี้ยกูอยากเล่นว่ะที่เน็ตกูกากอ่ะ
ว้า
โอโอนะ โอโอนะเด็กน้อย
โปก
อุ้ย
ขนาดกูดูมึงกูยังเห็นมึงกระตุกเลยอ่ะมึงคิดเอาแล้วกันนะ
เจ็บนะ
โอ้โห
ที่มันต้องน่าสงสารขนาดไหนวะหรือว่าน่าสมเพชดีวะสมเพชแล้วกัน
แก
ไอ้แก่
อุ้ย
เป็นอะไร
เฮ้ยแก่เหรอวะไม่ได้ไอ้เหี้ยอะไร
มีอะไรอะ
โอ้ยตีเรา
แก่ๆวะไอ้เหี้ยกู
อยู่แม่งด่าแก่เฉยเลยเฮียกูเจ็บแล้วเนี่ย
เมื่อกี้ ไม่ เมื่อกี้จะอะไรวะเมื่อกี้ยิงไฟบอลไปสีแดงอะ
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กู กูกระตุกแป๊บเดียวแม่งด่ากูแก่เลยอ่ะ
สีแดงกำลังจะขึ้นไปตี
ทุบทุบทุบตี
สี
เอ้ยตีตีไม่
ตีดิตีดิ
สีน้ำเงิน
โดนเลยตีไม่โดนเลย
ตีดิ เฮ้ยช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับพวกผมโดนตีครับช่วยด้วยครับโดน yellow ตีครับช่วยด้วยครับ
หลังเขาหลังเขา เอาไอ้ที่
แต่ส่วนแต่ส่วนกลัวเข้าหลัง
เฮ้ยมึงไป offlane ดิไปดู offlane ดิ
ไอ้เหี้ย
จ๋าช่วยด้วย
โอ้ยเฮียชื่อ
ด้วยเหี้ยอะไรกัน
พี่ซีตกไปแล้ว
โยกโยกโยกบล็อกโยกบล็อกต่อบล็อกไปแล้วเข้าไปหามันต่อบล็อกเข้าไปหามัน
ต่อเหี้ย
อืม
บิ๊กไปบิ๊กไปมึงไม่ต้องสนใจมันไม่ไม่ต้องสนใจมันไปเลยไปเลยไม่สนใจมันไม่ต้องสนใจมัน
เอาเอาใจเย็น
มันจะวิ่งกลับไปหามันเองเว้ย ไอ้พวกนกกระจอกเนี่ยมันก็อย่างนี้แหละ
เฮียไป
ตุยอีกแล้ว
ๆเออ
กูเว้ย
ไอเนี่ยพอมึงโง่มึงก็โง่เกินไอสัตว์แล้วใครต่อบล็อกขึ้นนี้วะไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ด่ากูไอ้เหี้ยรู้สึกทำไมกู
มึงเชื่อกูดิ
ทำไมต้องต่อออกอ่ะไม่เข้าใจวะ
รู้สึกเจ็บจังไหม
เอา
ดิ
ทำไมกูรู้สึกเจ็บจังอ่ะ
ทำไมอ่ะไม่อยากถูกบล็อกอ่ะ
อีดอกมึงก็วางให้มันเป็นขั้นๆหน่อยคะเมื่อกี้แม่งวางตัดหน้ากูเลยไอ้สัตว์
เจ็บอ่ะ เจ็บ
ใคร
ไอ้เหี้ย
อ่ะเหี้ยกู
วางใครวางไม่ใช่เรา
แล้วประเด็นอะ
มึงไอ้เหี้ยมึงอะไรอยู่ข้างหน้ากู
แล้วประเด็นปกแล้วปกติกูก็ทำอย่างนั้นแล้วกูก็ต่อบล็อกขึ้นเหมือนหยกแหละไอ้เหี้ยแล้วกูก็กูก็ไม่เห็นโดนด่านะทำไมทำไมน้องหยกโดนด่าวะ
ไม่ใช่เรา
ไม่รู้
ใช่ไหม หลายมาตรฐาน
เออ
ปกติไม่ได้ตัดหน้าหรอปะ
จริงๆเลยรับไม่ได้น้อยใจ
เป็นเหี้ยอะไร
อ๋ออ๋ออ๋อพี่รู้แล้วว่าอ๋อปกติคือพี่ต่อ
ร้องไห้ร้องไห้
ปกติพี่ต่อไม่ตรงกันเลยพี่พี่จะต่อไปขั้นบันไดแล้วก็วนไปวนมา
เออลองไปเถอะไม่ปอบ ใช่อันนี้แม่งต่อตัดหน้าแต่ไง
<laughs> ไม่พอใจ
กำลังจะขึ้น
ไม่รู้
อันนี้ไม่
แล้ว
เราผิดตรง
พอใจ
ไอ้สัตว์
เนี่ยไม่พอใจ
ไหน
เฮ้ย
กำลังจะ
เฮ้ยข้างหลังข้างหลังเรืองมาเรืองมาเรืองมา
กูเห็นสีเหลืองมาสีเหลืองมาบิ๊กบิ๊กบิ๊กไปเลยเพื่อนบิ๊กไปเลยอย่าไปกลัวดิวะ
กูมีเพชรอยู่ห้าก้อน
เพชรห้าเพชรแลกกับมัน
เออ
แลกกับมันเพื่อน เอามันเลยวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปเพื่อนวิ่งไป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 
เอ้ยไอ้นี่คนติดไฟ คนติดไฟ
ใช่ไง
โกไลเดอร์
โคตรไรเดอร์
เนี่ยมึงรู้ป่ะตอนเนี้ยตอนนี้กูกำลังแยกไม่ออกระหว่างว่าไอ้นกที่มันเป็นจ่ากับไอ้นกที่มันอยู่อีกสีหนึ่งอ่ะ
อะไร มันก็คนละตัวเด้
มันก็สีคล้ายๆกันนั่นแหละ
ไม่ขายกันค่ะไม่ขายนก
ไอ้นกกระจอกนี่มันก็จีบไปแหละ
ไม่ ไม่ขายค่ะคงจะไม่ใช่นกคงจะเป็นเป็ด
อุ้ยตกใจ
เฮ้ย
โอ้ยตี
ไม่ก็ลูก
ไอ้
ไม่ได้
เจี๊ยบ
เจมึงตบสี มึงตบสีเขียวแต่เพี้ยอะไรไม่ตบสีเหลืองนะ
เอ้ยเขียวมา
<laughs> ลืมไงลืม
สีเหลืองก็มาสีเหลืองก็มา
อย่าดีตกใจ เราเรามีเอมเมอรัล
ไม่
เอ้ย
ด์ในตัว
เหอะ
จังหวะนี้จังหวะนี้เพื่อน
ไม่ไม่เราไม่ยุ่ง
ทำไรอ่ะ
กูจังหวะนี้เพื่อนกูเพื่อนกูวิ่งไล่เพื่อนกูวิ่งไล่ไอ้บิ๊กลึกไอ้บิ๊กลึกไอ้บิ๊กลึกเกินเพื่อนบิ๊กลึกเกินเปล่าเพื่อน
ไปละเฮ้ย
ใครวิ่งตามหลังเรามา
นี่ครับจังหวะนี้ครับเพื่อนกูต่อบล็อกเพื่อนกูต่อบล็อกจังหวะนี้ครับเพื่อน
กูไงสัตว์
เราไม่เห็นไหมล่ะ
กูต่อบล็อกถ้าเพื่อนกูมีโปรแล้วนี่เพื่อนกูตีโดนละจังหวะนี้เพื่อนกูมีโปรเพื่อนกูตีโดนละไอ้เหี้ยเพื่อนกูไม่มีโปรเพื่อนกูตีไม่โดนทำไงดีตอนนี้เพื่อนกูเพื่อนกูต่อบล็อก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 ยกอันนี้ครับยกไอ้บิ๊กลานบิ๊กลานตุ้งตุ้งบิ๊กลานตุ้ง
ไม่มีของแลกเกาะหรือไงของโหทองเต็มเต็มกล่องเลยโยกมาแลกเกาะ ไอ้เหี้ยมึงเก็บไว้ออมทรัพย์เหรอคะฮะ
เออ
ตุ้ง
เออ
เนี่ยภาคมันเหมือนกันว่ะไอ้สัตว์ถึงแม้ว่าภาพมันจะกระตุกก็เถอะ
เฮีย
พี่บิ๊กอีกสองก้อนอีกสองก้อนออกซิเดียนเร็วเร็วเร็ว
โคตรโหดโคตรวุ่นวายว่ะจังหวะ
ทำไมอะ
อันนี้ครับ
นี้ไอ้เฮีย
ตอนนี้ครับสีน้ำเงินสีน้ำเงินตอนนี้บิ๊ก
ต้อง
โอ้โห
ครับบิ๊กลึกบิ๊กลึกตอนนี้บิ๊กลึกครับบิ๊กบิ๊กโดนจ่อบิ๊กตอนนี้บิ๊กโอ้โหบิ๊กบิ๊กไม่เอาบิ๊กไม่เอาครับตอนนี้บิ๊กไม่เล่น
บวกแบบไม่สนกับใคร
เขียวมาเขียวมาปลาไฟปลาปลาไฟบอลไส้ปลาไฟบอลไส้
ไม่ไม่เล่นครับตอนนี้จังหวะพัก
เขียวมาพ่อมึงสีสีเขียว
ตอนนี้ครับตอนนี้ครับเพื่อน
เอ๊ะ
ไอ้เหี้ยกลับบ้านเดี๋ยวากลับบ้านไปเก็บเพชรเดี๋ยวา
ตัวอยู่ไหนอะ
อันนั้นไม่ใช่สีเราเลยเพื่อนเฮ้ยนี่ไงบิ๊กนี่ไงเอ็มเอลเอ็มเอลเกิดเพื่อนเอ็มเอลเกิดทางขวาเอ็มเอลเกิดทางขวาเพื่อน
ฮะ นี่ไงโอ้โหเก็บคันตั้งเยอะ
หยกเอาไปแล้วหยกเอาไปแล้วมึง ให้หยกไปก่อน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 เชื่อกูหยกไปโดนไฟบอลยิงระเบิดตุ้ม
เออให้เด็กเกิดบ้างให้เด็กเกิดบ้าง
เออเออเออ
เดี๋ยวรอกลับขากลับไงบอลบอลไฟ
เออ
เออ
ไปบอล
ทำไมก็เรียกบอนไฟที่เท่อะมันชื่อชื่อมันเท่กว่า
เออ เวลาเราเรียกเราเราก็เรียกบอลบอลไฟนี่
แล้วเริ่มไม่แต่เรียก
เออ
รูดบีดไม่ได้อะ
รูดบีด
<laughs> รูทดีด
ทำไม
รูทบีดไม่ใช่รูทดีด
ทำไมอะทำไมจะเรียกรูดบีดไม่ได้
รู้ดีดบีดรูท
รูท
ทำไมพี่ชอบ
ไง
ดีด
ล้ออ่ะเออเป็นคนชอบบูล
เกี่ยวมาเกี่ยวมา
ก็มัน
ลี่เหรอเออ
ก็รูท
ทำไม
รูทดีดดิ
ทำไมทำบ้างทำไมถึงแบบทำไมถึงต้องแบบรับไม่ได้อ่ะทำไม
ไม่ได้บอกทำไม่ได้ก็ทำไปสิยังไม่ได้ว่าอะไรเลย
แต่บอกพี่บิ๊กแต่ไม่ได้บอกพี่
ทำไมทำไมก็พี่ปกป้องเพื่อน
เรื่องหมาสองตัวเรื่องหมาสองตัว
ทำไม
พี่อ่ะ
เรื่องหมาสองตัวเรื่อง
ทำไม
อะไรมาสองตัวเลย
หมาสองตัว เหลืองเหลืองไอสัตว์เหลือง
ไอ้บิ๊กบอลไฟบิ๊กบอลไฟบอลไฟบิ๊กบอลไฟบอลไฟบอลไฟบิ๊กบอลไฟ
จะปก จะปกป้องตัวเองทำไม
ไฟบอลบอลไฟไฟบอลบอลไฟบอลไฟ
บอลไฟยิงหยกยิงหยกยิงหยกเพื่อนยิงหยก
อ่
ยกเฮียอะไร
ยิงหยกยิงหยก
า
กูไอ้สัตว์
อย่าเพิ่ง เราจะคุม obsidian แล้วไม่ไม่ไม่อย่ามายุ่งกับเรา
โยกมาแล้วโยกมาแล้วโยก
obsidian ในตัวเราแล้ว
โยกมาแล้วโยกมาแล้วโยก
ไม่ไม่ไม่เอ้ยเอาดีๆพี่เอาดีๆอย่า
โยกมาสามตัวมาสามตัวมา
บอลไฟ
หลอก
สามตัวโยกมา
บิ๊กบอลไฟบอลไฟ
ดี
สามตัว
บิ๊กบอลไฟยิงจ๋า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 
ไอ้เฮียอะไรสัตว์
พี่เอา
โยกมา
ยิงไป
ดีๆจะได้
สามตัวโยกมาสามตัว
หาจ๋ายิงไปหาจ๋ายิง
obsidian
มาสามตัว
ไปหาจ๋า จังหวะนี้ครับจังหวะนี้ครับ
จังหวะนี้ฮะจังหวะนี้ฮะ
ได้ถ้าเตียงแตกนะ
จังหวะนี้จังหวะนี้ที่มันคือหก
มีเฮีย
โคตรโหดเลยโคตรวุ่นวายอ่ะ
จำไว้เลยว่าคุณจะเป็นเด็กเลี้ยงแกะ
ทำไมเสียงในหัวกูทำไมมันมีมันเป็นเรื่องแบบนี้วะไอ้เหี้ย
โคตรวุ่นวายอ่ะไอ้เหี้ย
เสียงในหัวกูแม่งเหี้ยวะ
โคตรวุ่นวายกูพูดตรงๆไอ้สัส
ไอ้บิ๊กแลกบอลไฟบิ๊กแลกบอลไฟแลกบอลไฟแลกบอลไฟสองอัน
บิ๊กบิ๊กยิงมันบิ๊กยิงมันบิ๊กยิงหยกบิ๊กยิงหยกบิ๊กยิงหยก
ไอ้บิ๊กแลกบอลไฟบิ๊กแลกบอลไฟบิ๊กแลกบอลไฟเพื่อน
โอ๊ย หนู
อะไรกัน
หนูลืม obsidian น่ะใครก็ได้โยนให้หน่อยดิอ๋อ
หมู
เตียงเปิดแล้ว
ไอ้เฮียเข้าไปแล้วลืม
obsidian
ช่างแม่ง
ลืม
อยู่ไหน
ว่าพี่เฮียไอ้เฮียเจริญ
obsidian
เข้าไปเดี๋ยว obsidian โอ้โหเฮียอารมณ์อารมณ์เหมือนน้องกูเป็น
เอ้ยหลบพี่
เอ้า
หมอ อารมณ์เหมือนน้องกูเป็นหมอแล้วน้องแล้วน้องกูเข้าไปแล้วก็เอ้ย
ลืมมีด
ผ่าตัด
ไอ้เฮีย
ผ่าตัด
แล้วอุ้ยลืมเอาอุปกรณ์มา
ลืมมีดผ่าตัด
ไอ้เฮียไม่
ลืมเอามีดผ่าตัดไว้ในคนไข้
ลืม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 มีดอยู่ในไส้
ไอ้เหี้ย
เออลืมมีไว้ในไส้อะไรเงี้ยอุ้ย
เฮ้ยใครต่อขึ้นสูงวะไอ้เหี้ยไม่
เอาเลยไง
เฮ้ย
เข้าใจวะ
กัน แดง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 อยู่กลาง
วันนี้เดี๋ยววันนี้เพื่อนกูเพื่อนกู
โยกไอสัตว์มึง
แดงกลาง
ตีเพื่อนกูตีเพื่อนกูหนีเพื่อนกูหนีบอลไฟบอลไฟบอลไฟเพื่อนบอลไฟบอลไฟ
ก็ยังไม่ไปแลกเกาะกูบ่นไปแล้วรอบนึงก็ยังจะไม่แลกไอสัตว์ไปแลก
ทำไมทำไม
บอลไฟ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 
โอ้อีดอก ทองเนี่ยมึงเยอะขนาดไหนมึงอะไอ้เหี้ยเก็บไว้ประหยัดไว้ออมทรัพย์เหรอคะฮะ
วันนี้จังหวะนี้
กูถาม
ไอ้บิ๊กกูเห็น
ไว้
จริง
เลยเมื่อกี้
ใช้จ่ายในอนาคต
เห็นอะไรไม่มีไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ไอ้บิ๊กเมื่อกี้กูเห็นนะเว้ย กูเห็นนะว่าที่มึงโยนดาบที่ที่มึงโยนดาบเหล็กลงไปกูเห็นนะเว้ย
เอ้ยไม่
เรื่องโยมบนตัวหนึ่งไอ้เหี้ย
ไม่มีไม่มีไม่มี
กูเห็นเลยมึงโยนดาบดาบเหล็กลงไปกูเห็นนะเว้ย
บนไหนอะ
บนพีระมิดอะ
คือ
อ้าวจะจบแล้วเหรอ
เออ
พีระมิดทำไมอะ
เรื่องอยู่สองตัว
บอลไฟบอลไฟสองอันบอลไฟสองอัน บิ๊กมึงเชื่อกูเพื่อนมึงเชื่อกูยิงยิงยิงจ๋ายิงจ๋า
โอ้ดิกู กูแบบ
ไอ้เหี้ยแม่งสะกดจิตอ่ะไอ้เหี้ยแม่งสะกดจิต
กูไม่สนแล้วพี่เหี้ยอะไรเหี้ย
ข้างบนมีธนูด้วยตัวหนึ่ง
ยิงยิง
ไม่เคยจะเคารพอยู่แล้วอะ
ข้างหน้ามึงก็ได้ยิงข้างหน้ามึงยิงยิงตัวข้างหน้ามึงเนี่ย
เอ้ย เอาดีๆ
ใครแม่งขึ้นอีกทางวะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
บิ๊กไม่เชื่อกูบิ๊กไม่เชื่อกูมึงยิงไปเลยซูมซูมซูมปุ๊บยิงยิงซูมยิงไม่ใช่ยิงตัวนู้นยิงข้างบน
ขึ้นเร็วเดียวดิสัส
เฮ้ยสวัสดีใครอะ <laughs> จ๋าเหรอ
จ่าเอง
จ๋าเหรอ
ไอ้เหี้ยวางบล็อกไม่ได้แล้วพี่
มันวางไม่ได้มันต้องขึ้นจากข้างๆอะ
ไอ้เหี้ยมันโดนระเบิดเอาละนี้จังหวะนี้จังหวะนี้จ่ายิงอย่าตีจ่ายิงจ่ายิง
เร็วเอาเลยลุงเอาเลยลุงเอาเลย
ลงลงอีกทางหนึ่งลงอีกทางหนึ่ง
จ่ายิงอย่าตี
ทางนึงอะไรอ่ะ
มันลืมมาตือว่ะไอ้เหี้ย
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เอ้าไอ้
ฝั่งนู้นเขาไปมาตือว่ะ
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ลุงอีกตัว
อยู่อยู่อยู่สีแดงอยู่สีแดงวะ
อีกตัวหนึ่งอีกสองตัวอยู่ไหน
ไม่รู้เห็นมันต่อไปทางสีแดง
แดงไม่มีนี่ มันอยู่เหลืองตัวหนึ่งอยู่เหลืองตัวหนึ่ง
สองตัว
ใช่อะ
สองตัว
จริงว่า
เหลืองตัวหนึ่ง
สองตัวสองตัวสองตัว
ไอ้บิ๊กบิ๊กบิ๊กมึงเห็นมึงมึงมึงเห็นคนข้างหลังปะมึงเห็นข้างหลังปะ เห็นคนข้างหลังปะโรมิโออ่ะเออ
เฮ้ย มันยิง ยิงไม่หนุกยิงไม่หนุกยิงไม่หนุก
บอลไฟบอลไฟบอลไฟ
ไม่มี
ยิงยิงยิงไม่หนุก
เดี๋ยวตัวนั้นนะตัวนั้นนะตัวนั้นนะเอออย่างตัวนั้นนะตัวนั้นนะ
โอ้ย แล้วไม่มีใครอยู่บ้านเหรอ
ปุ้งปุ้ง ปุ้ง
เฮียเดี๋ยวกูจะด่าให้ไอ้สันดานไอ้เฮียไอ้ควยแม่งไอ้เฮีย
ปุ้ง
ใจเย็น
ทำตัวดีๆไม่เป็นน่ะเราอ่ะ
พี่ไม่ได้พี่ไม่ได้สั่งให้มันยิงนะเว้ยพี่
พี่ไม่ได้ยิง
ของเร็วๆเนี่ยทำกันยังเรื่องดีทำไม่เป็นหรอกเราอ่ะ
รู้ว่าตัวพี่ไม่รู้ ไอ้
พี่ไม่ได้
ฮะ
บิ๊กไอ้บิ๊กไอ้บิ๊กบิ๊กต่อมาขึ้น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 เฮ้ยขึ้นขึ้นขึ้นไปขึ้นไปเพื่อนขึ้นไปขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกตอนนี้ตอนนี้จ่าจะยิงบอลไฟใส่มึงแน่กูบอกเลยตอนนี้มึงฟ้าบิดฟ้าบิดฟ้าบิดบิดบิดฟ้าบิดฟ้าไอ้เหี้ยฟ้าบิดใส่มึงฟ้าบิดใส่มึงมึงมึงต้องบิดฟ้าใส่มันแล้วตอนนี้จังหวะเนี้ยต้องบิดฟ้าใส่มันแล้ว
ยิง ปัดบิด โอ้ยบอก
บิดฟาสอะไรวะ what the fuck เย็ดแม่งง
ไปบิวเนี่ยดิ
ไอ้เหี้ยปิงปิงไอ้สัตว์ปิงปิง
เฮ้ยใครทำอะไรอยู่ข้างบนอะ
ปิงปิงเหี้ยปิงปิง ปิงปิ
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เฮีย
งปิงปิงโอ้ยเหี้ยตายมาตายควายควายโง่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 
อะ
เอ็ม วี ดี เอ วี พี คันนี้ขอมอบให้กับ ไอ้สวยชิงฉวยอ่ะ
ใครเนี่ยพี่
ไอ้เขียวไอ้เขียวอยู่อ่ะ
ไม่ไม่ไม่เน้นเล่นนะครับผมเน้นคอนเทนต์นี่